อีกหนึ่งสถานที่ไฮไลท์ของการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ 9 มกราคม 2559 ที่ได้รับความสนใจ มีเด็กๆมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก นั่นก็คือทำเนียบรัฐบาล ซึ่งที่นี่เด็กๆจะได้พบกับความสนุกสนาน แรงบันดาลใจ และได้ความรู้ติดตัวกลับไป จากการเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆ ที่ถูกจัดขึ้นเป็นพิเศษในแต่ละปี โดยความร่วมมือจากหลายหน่วยงานได้นำมาสร้างความบันเทิง และความประทับใจให้กับเด็กๆและในปีนี้ทุกกิจกรรมล้วนแล้วแต่สอดคล้องกับคำขวัญที่ท่านนายกมอบให้แก่เด็กๆ นั่นคือเด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคต มุ่งเน้นให้เด็กได้พูด คิดและทำอย่างสร้างสรรค์ เพื่อกระตุ้นให้เด็กเกิดความกล้าแสดงออก สามารถนำไปต่อยอดในชีวิตประจำวันได้ เช่นกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ของเล่นภูมิปัญญาไทย วิทยาศาสตร์ในจักรยาน โดรนและหุ่นยนต์เก็บกู้ กิจกรรมการเรียนรู้เรื่องสัตว์ป่า ขยะ น้ำ และพบกับไดโนเสาร์จำลองจำนวน 22 ตัว ที่นำมาจากทุกภูมิภาคของประเทศ มารวมไว้ที่นี่ที่เดียว จำนวนนี้เคลื่อนไหวได้ถึง 3 ตัว มาให้เด็กๆได้ร่วมสนุก และยังมีอีกมากมายหลากหลายประเภท อย่างกิจกรรมเที่ยวไทย แนะนำการท่องเที่ยว 12 เมืองต้องห้ามพลาด กิจกรรมโฆษกน้อยฝึกอ่านข่าว และการแสดงจากศิลปินดารานักร้อง และนักกีฬาที่มีชื่อเสียง และสิ่งที่เด็กๆหลายคนตั้งความหวังคือการได้พบกับตัวจริงเสียงจริงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี หรือนายกลุงตู่ รวมถึงการได้เยี่ยมชมตึกไทยคู่ฟ้า ทำเนียบรัฐบาล สถานที่ทำงาน ห้องทำงานของนายกรัฐมนตรี ที่สำคัญยังได้นั่งเก้าอี้ทำงานของนายกรัฐมนตรีด้วย ไม่เพียงเท่านี้ยังจะเปิดห้องประชุมชั้น 5 ของตึกบัญชาการที่ใช้สำหรับเป็นห้องประชุมคณะรัฐมนตรี ให้น้องๆได้ถ่ายภาพและทดลองนั่งจำลองเป็นรัฐมนตรี ในการประชุมร่วมกัน และหากใครที่อยากจะสัมผัสกับความรู้สึกของการเป็นโฆษกรัฐบาล เจ้าหน้าที่ยังเปิดตึกสันติไมตรี ห้องแถลงข่าวรัฐบาลมาให้น้องๆได้ทดลองการทำหน้าที่อีกด้วย โดยนายกรัฐมนตรีตั้งความหวังว่าเด็กคืออนาคตของชาติ จึงต้องสร้างคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพตั้งแต่แรกเกิดจนถึงปริญญาตรี เช่นเดียวกันกับการวางยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี จึงขอให้ทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ ร่วมกันจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการคิดและแสดงความสามารถของเด็ก รวมทั้งเชิญชวนผู้ปกครองให้พาบุตรหลานมาเที่ยวงานวันเด็กที่ทำเนียบรัฐบาล โดยจะมีของขวัญ อาหาร ขนม และเครื่องดื่มไว้บริการมากมาย
คำว่าภูมิคุ้มกันนั่นแหละที่สิ่งที่พวกเราจะต้องยึดมั่นนะคือภูมิคุ้มกันก็คือว่าเราต้องมี มาตรการของตัวเราเองว่าเรา จะทำอย่างไรให้อยู่ในความสุขอย่างพอเพียงนะที่มันไม่เกินฐานะของพ่อแม่ผู้ปกครองอันนั้นเป็นภาระสำคัญที่พ่อแม่ทุกคนรักลูกหมดลูกอยากได้อะไรก็ต้องหาให้ ถึงแม้ว่าจะยากจนได้น้อยเพราะนั้นวันนี้ผมอยากให้ เด็กๆและหลานลูกๆทุกคนเนี่ยได้พัฒนาตัวเองไปสู่รูปแบบใหม่ที่ว่าเราต้องรู้ตัวเราเอง
แต่อยากฝากเตือนไปยังผู้ปกครองที่นำลูกหลานมาเที่ยว ให้เขียนชื่อสกุลที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ติดตัวไว้กับเด็ก เนื่องจากที่ผ่านมามีการพลัดหลงของเด็กจำนวนมาก และขอความร่วมมือผู้ใช้รถใช้ถนนขับรถอย่างมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่เด็กเยาวชนและผู้ปกครองที่ไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆด้วย ห้องข่าวรัฐสภาชาแนลรายงาน